สุดปัง น้องแองเจิ้ลทายาทพันล้านกับชุดว่ายน้ำน่ารักแพงมาก ยังคงอยู่ในช่วงพักผ่อนหย่อนใจสำหรับแอนจักรพงษ์ก็ได้พาครอบครัวประกอบด้วย แม่อำ คุณแม่หรือยาย่าของลูกๆ พี่แอนดรูว์และน้องแองเจิ้ลไปเที่ยวทะเลสุดหรูที่หัวหิน มีลูกสาวทั้งคนไม่พลาดที่จะพาลูกสาวแต่งตัวน่ารักน่ารักอย่างไปทะเลครั้งนี้ก็ได้เอาบิกินี่ของน้องแองเจิ้ลไปเยอะมาก โดยคุณแม่อำเผยว่าชุดบิกินี่สีชมพูที่น้องแองเจิ้ลใส่นี้สั่งมาจากฝรั่งเศส คอลเลกชันใหม่ล่าสุดชุดละแสน และครั้งนี้ก็คือครั้งแรกที่ได้ใส่ก็ต้องใส่ให้คุ้ม พร้อมทั้งติดตลกว่าบิกินี่สีชมพูของลูกสาวเธอ ชุดละแสน แสนสาหัส อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ